สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk กับผม zacknowbody ครับ ต้อนรับพี่น้องชาวไทยทุกคนสายเลือด Cryptocurrency รวมทั้งหน้าใหม่น้องใหม่ทุกคนด้วยนะฮะ สวัสดีวันวาเลนไทน์ครับผมแหมวันนี้ใส่เสื้อสีแดงนะครับ มันก็ต่อเนื่องจากตรุษจีนนะเนาะ แล้วก็วาเลนไทน์นะ เดี๋ยวก็มาฆบูชานะครับ ก็อ่ะวันนี้นะเราก็มีข่าวคราวนะฮะมาฝากกันเช่นเคยนะฮะ แล้วก็ฝากไว้เลยนะฮะคุณติดตาม Cryptotalk ได้นะทุกวันนะแปดโมงเช้านะฮะทาง YouTube ช่องของผมเองนะฮะ zacknowbody นั่นเองนะครับ วันนี้เรามาพูดถึง Bitcoin นะฮะเขากาวกันไว้หนักมากนะฮะ ซี อี โอ ของ Celsius Network ครับคาดว่า Bitcoin และ Ethereum เนี่ยจะบวกกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้นะครับ เมื่อเร็วๆนี้นะฮะ Alex Mashinsky นะครับผู้ร่วมก่อตั้งประธานและ ซี อี โอ ของแพลตฟอร์มสินเชื่อ Celsius Network ครับ ได้แบ่งปันความคิดล่าสุดของเขานะฮะเกี่ยวกับ Bitcoin และ Ethereum ครับในการให้สัมภาษณ์กับ Kitco News นะครับเมื่อเร็วๆนี้เนี่ย Mashinsky เนี่ยถูกถามเกี่ยวกับราคา Bitcoin ที่ร่วงลงเมื่อเร็วๆนี้นะครับทำให้ BTC อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน ดอลลาร์นั่นเองนะฮะตอนนี้กลับขึ้นมาหน่อยละนะครับประมาณครึ่งหนึ่งของราคาสูงสุดตลอดกาลครับมาชินสกี้กล่าวว่า Bitcoin นั้นมีแนวรับที่แข็งแกร่งครับที่ สองหมื่นเก้าพัน หรือ ถึงประมาณ สามหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ เขาบอกกับ Kitco News ว่ามีโอกาสดีที่ BTC จะยังคงทดสอบแนวรับต่อไปก่อนที่จะขยับขึ้นอีกครั้งนะครับ มาชินสกี้เนี่ยคาดว่า Bitcoin จะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือ สาม เท่าเลยนะจากจุดราคาปัจจุบันครับส่งผลให้ BTC จะไปสูงกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์ครับ เขากล่าวว่าการคาดการณ์ของเขาสำหรับราคา Bitcoin สิ้นปีอยู่ระหว่าง หนึ่งแสนสี่หมื่น ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ดอลลาร์ครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงจากที่เขาคาดการณ์ไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ มาชินสกี้กล่าวว่าแนวโน้มของ Ethereum เนี่ยจะทำลายราคาสูงสุดตลอดกาลก่อนสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง ครับหรือว่าต้นปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะเขาคาดว่าราคาจะพุ่งไปที่ราวๆ หกพัน ถึง เจ็ดพัน ดอลลาร์สหรัฐครับเนื่องจากการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นนะครับว้าวเป็นการกล่าวที่ดูมีเหตุและผลแล้วก็ตัวเลขเนี่ยใกล้เคียงกับลุงโฉลกนะฮะ หนึ่งแสนสี่หมื่น สำหรับสำหรับ Bitcoin นะแต่ว่าช่วงเวลาเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันนะครับเพราะมาชินสกี้ตีเอาไว้ว่าปลายปีนะได้เห็นแน่แต่ลุงโฉลกบอกว่ามีนาเมษาก็มาดูกันครับว่ามันจะเกิดขึ้นช่วงไหนแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นได้จริงในปีนี้ผมว่ามีหลายคนที่ช็อกนะฮะ แล้วก็มีเม่า เม่าจำจำนวนมากเลยที่จะรู้สึกว่าโอ้เสียดายจังเลยทำไมฉันถึงพลาดอีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่าตลาด Cryptocurrency ครับเป็นตลาดที่ มีต้องใช้เขาเรียกว่าสติอย่างสูงฮะเพราะมันเป็นมันเป็นตลาดที่เล่นกับจิตวิทยาอืมมันจะหลอกให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย จะตายแล้วมั้งเหรียญจะไม่อยู่แล้วมั้งจะลงอีกแล้วมั้งจะมันคงไม่ขึ้นไปหรอกฉันขายทิ้งดีกว่าไม่เล่นแล้วตัวนี้ไปตัวใหม่ดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับพอคุณเริ่มไม่เห็นคุณค่าของมันคุณเริ่มทิ้งมันเชื่อไหมฮะมันจะเด้งกลับมาได้เป็นไปได้หมดเลยเพราะมันเคยเกิดขึ้นมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็ระวังให้ดีฮะระวังจิตใจตัวเองระวังความคิดตัวเองเอาไว้ฮะเวลาอยู่ในตลาดการลงทุนนะครับผม อ่ะวันนี้หวังว่าข่าวนี้จะเป็นข่าวที่คุณทำให้คุณแฮปปี้ในวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์นี้นะครับยังไงถ้าอยากจะเอ่อเติมค่าชานมให้กับผมนะฮะอย่าลืมครับตรงนี้เลยฮะ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารกสิกรไทยนะฮะจะเท่าไหร่ก็ได้ฮะห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทสามารถ ทำให้ผมมีชานมดื่มได้ทุกวันนะครับมีแรงผลิตคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะ กด Subscribe นี่กดกระดิ่งนะฮะเพื่อที่ติดตามทุกคลิปครับที่เป็นประโยชน์จาก ช่องของผมนะครับแล้วก็สามารถกดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆได้ด้วยนะครับชวนเพื่อนๆมาดูกันเยอะๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ